Data ที่เกี่ยวข้องกับการขาย Ecommerce สำคัญยังไงเป็นประโยชน์ยังไง
ในแง่ของ operation คือยอดขายอะโตเร็วมาก ถ้าเกิดว่าใช้ Data ในการดู performance ของ product รวมไปถึงแบบ cost price structure ต่างๆ ด้วยเนาะว่าตัวไหน perform ดีไม่ดีอะไรเงี้ย ไม่เฉพาะรายได้ของแบรนด์ที่โตเร็ว แต่ว่า profit ของแบรนด์ก็โตเร็วเหมือนกัน มาบวกกับ Data ที่มาดู cost Data ที่มาดู sale performance Data ที่มาดู product performance รวมไปถึงระบบหลังบ้านที่ support กันละกัน พอถึงเวลาเตรียมของสำหรับออเดอร์ใช่ไหมคะ ก็ forecast ได้ถูกสั่งสต็อกมาพอของมีขายขายได้สามารถแพ็คส่งทัน ไม่ค่อยมีการ cancel เพราะว่าลูกค้าส่งทัน แพ็คของดีกล่องไม่พังของไม่ผิด ลูกค้าก็ไม่ return พอมันเป็น full loop แบบเนี้ยค่ะ แล้วเราก็สามารถเหมือนแบบกลับมานั่งดูกลับมานั่ง optimize อีกว่าแบบ เอ้ย plan ที่เราทำไปมันดีหรือยัง strategy ที่เราทำไปมันแบบ effective ไหมหรือว่ามันควรจะพัฒนาทางไหน รวมกับ competitor survey อย่าง transcosmos เนี้ยมีให้ performance dashboard มีให้ ads dashboard มีให้ แล้วก็มี competitor survey ให้ด้วย เราก็มานั่งดูว่าเนี่ยคู่แข่งเขาทำอะไรกัน เขาทำแล้วปังไม่ปัง มันก็สามารถแอบไปส่องยอดได้ พอทุกอย่างมา full loop รวมกันเนี้ยค่ะ แคมเปญเนี้ย growth แต่แคมเปญหน้า growth กว่านี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเหมือนแบบที่มาของ Data และระบบที่ดีไปด้วยกัน